ถุงขาวนี่ไม่ดีนะครับ เพราะว่าขอบสระ มันมีแสงส่องถึงนะครับหญ้ามันก็จะขึ้น นะครับหญ้ามันจะขึ้นแล้วมันก็แทงทะลุถุงยางนะครับ ขอบสระนะครับ มันก็จะทำให้น้ำซึมได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะครับ ในการทำ บ่อเลี้ยงปลานะครับ ที่ผมทำมา บ่อแรกนะครับ ผมก็เลยใช้ ผมใช้พลาสติก พลาสติกใสนะครับ อย่างหนา แต่ว่า สีขาวมันเป็นสีขาวใสนะครับผม มันมี มันไม่ค่อยดีนะครับผม ตามประสบการณ์ที่ใช้มาดังนั้น สระที่สองนี้ผมก็เลยใช้ เป็นแบบ พลาสติกสีดำนะครับ หนา นะครับ เม็ดหนึ่งก็ห้าสิบบาทนะครับผม สระใหม่บ่อใหม่ตัวนี้ผมก็เลย ใช้เป็น พลาสติกสีดำนะครับ นะครับทำไมผม ต้องแนะนำนะครับ แนะนำให้ใช้สีดำนะครับ เดี๋ยวมาดูสี แนะนำนะครับให้ใช้ถุงดำนะครับ ยางดำมาปูขอบสระนะครับ ดูทางนู้นนะครับ หญ้าขึ้นหญ้าขึ้นข้างในนะครับผม หญ้าขึ้นแล้วมันจะ แทงทะลุถุงยางหมดเลย นะครับ ตัวนู้นด้วย นะครับ ขอบสระดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ยางดำแสงส่องถึงขอบมันก็ หญ้ามันก็ขึ้นนะครับ ถ้าเป็นสีดำมันจะเป็นสีทึบนะครับ หญ้าข้างล่างก็จะไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เตรียมแปลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ กันล็อก ทำเป็นล็อกทำเป็นแปลงไว้ นะครับ น้ำซึมนะครับ ขอบสระตัวนี้ พอมันรั่วนะครับเนี่ยหญ้าตัวนี้ มันแทงทะลุ แล้วน้ำมันก็ซึมออกมานี่ ผม ครับคลิปนี้ก็อยากจะมาแชร์ ความรู้ประสบการณ์ดีๆให้เพื่อนๆได้รับ ได้รับรู้ไว้นะครับ ท่านที่กำลังจะ ลงมือทำนะครับ ผมเติมน้ำเต็มนะครับ ก็ อยู่ได้ไม่นานนะครับ มันก็จะซึมไปเรื่อยนะครับ น้ำก็จะค่อยๆลดลงประมาณนี้นะครับ จนกว่ามันจะ ซึม ต่ำกว่ารอยรั่วนะครับ น้ำมันถึงจะอยู่นะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ใช้ถุงดำนะครับ เหมือนที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ